วันนี้ผมจะมาหา Iridium Key ภายใน 100 ชั่วโมง จะยากลำบากแค่ไหนและจะสุ่มได้ผล regen หรือเปล่า ไปรับชมกันได้เลยเย้โอเค เปิดเรื่องมาเราจะต้องไปซื้อกุญแจดองไว้นะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะทำ Iridium Key นั้นเราจะต้องใช้กุญแจ diamond ซึ่งกุญแจ diamond ก็ต้องใช้กุญแจ แพลตินัมในการทำนะ โอเค เราไปหาทำกันเลยดีกว่า let's go โอเค ทุกคนเรามาเริ่มเก็บ stack กันเลยดีกว่า เราจะต้องเก็บกุญแจให้เยอะจากนั้นก็สุ่มผลเพื่อเอาไปแลกกุญแจแพลตินัมนั่นเอง มาอันที่หนึ่งกุญแจแพลตินัมเก็บ3อันเพื่อแลก diamond อันที่สอง สุ่มแม่งได้แต่ผลเกลือๆว่ะ อันที่3 yes แล้วก็ไปแลกกันเลย let's go อยู่ตรงนี้นั่นเอง ได้ครบแล้วกุญแจ diamond ดอกที่หนึ่งสุดยอด โอ้ยมีแต่ผลเกลือมีผลสายฟ้ามาว่ะสุดยอดไปเลยโห80 อันน่าจะแลกได้ประมาณ2ดอก เคลียร์ก่อนฮะเอาไปดอกหนึ่งก่อนแล้วกัน yes โอเคเก็บผลสายฟ้าเข้าไว้ในกระเป๋าแล้วจากนั้นเราก็ไปแลกต่อให้ครบ3ดอก ดอกนี้ดอกที่2 Platinum Key โอ้ยากที่ไผ่ไปจะทำไอ้กุญแจ diamond ได้เนี่ย ฮะอะไรแวบๆวะเฮ้ยแวบๆทุกคนกูเห็นอะไรแวบๆผลอะไรวะเฮ้ยผล regen ว้าวไอ้เหี้ยได้ผลโดนัทเปิดกุญแจกากได้ผลโดนัทเฉยเลยเฮ้ยมันคือผลโมจิแต่มันเป็นโดนัทไม่รู้เหมือนกันโมจิทำมาจากโดนัทเหรอวะเฮ้ยแต่ได้มาทำไม ได้มาทำไมกูมีแล้วกูไปซื้อมากูหมดตั้งหลายล้านไอ้เปรตเอ้ย ดอกที่หนึ่งโอ้โคตรเหนื่อยเลย ดอกที่สองกูรีโมจิไปด้วยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮียดอกที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ไอ้สัตว์ เฮ้ยเชี่ย โอเคได้สักที โอ้แม่งเสียเวลาชีวิตชิบหายเพื่อจะได้ทีละดอกนี่เวนเอ้ย แลก ไว้ผลไหนดีวะแม่งผลนั้นแม่งขาด3เอาผลไหนออกดีเอาเวนอมไม่ได้ผลเวนอมออกไม่ดี เอาแม่งไปเลยกันช่างแม่งค่อยหาใหม่สัตว์ เฮ้ยเสียเวลา โอ้ยมาได้สักทีหนึ่งดอกโคตรเสียเวลา แล้วก็อีกหนึ่งโอ้ยเหนื่อย มาได้อีกหนึ่งดอก diamond สวย
5 hours later.
ตอนนี้หลังจากที่เล่นมาหลาย หลายชั่วโมงแล้วเหี้ยเอ้ยเหนื่อยชิบหายก็ได้อยู่6ดอกโอ้และยังต้องหาเพชรไอ้นี่อีกโอ้ซึ่งเพชรนี่เราหาของคราฟได้ง่ายครับเพราะว่าผมก็มีอยู่ปะการังโอ้กูขาดปะการังไม่เป็นไรโอเคฟาร์มไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ก็หาทั้งกุญแจแล้วก็หาทั้งพวกอุปกรณ์ที่ขาดโอเคทำเล็บไม่ไหวเหนื่อย มา diamond key ดอกที่7โอ้โห โคตรเหนื่อยเผื่อจะหาได้แต่ละดอกไอ้วินนี่ครับโอเคหาต่อไอ้น้อง ดอกที่8โอ้ my goodness ใกล้ได้แล้ว ดอกที่9โอ้ แม่งนานชิบหาย
2 hours later.
โอ้ในที่สุดทุกคน ดอกที่10โอ้ ได้แล้วครับไปคราฟกันเลยดีกว่าจังหวะนี้โอ้ยหลังจากที่เราได้กุญแจมันจะครบแล้วแต่เรายังขาดเจมอีก4อันโอเคขอคราฟหน่อยละกันโอ้ยยังขาดปะการังอีกโอเคผมจะต้องไปฟาร์มปะการังให้ได้ประมาณ30อันนะเพื่อที่จะมา คราฟเอาให้ได้นั่นเองโอเคไปฟาร์มกันเลย let's go และในที่สุดก็ได้สักทีครับทุกคนโอ้โหนี่ผมเล่นมา 3-4 วันแล้วเนี่ยกูไม่รู้แล้วกูเล่นไปกี่ชั่วโมงนะทั้งทำงานทั้งทำคลิปด้วยโคตรเสียเวลาชีวิตเลยในที่สุดก็ craft ได้แล้วโอเคได้มา32อัน craft ไป craft ไป craft ให้หมดก็จังหวะนี้ได้ครบสักทีกุญแจ Iridium โอ้โห มันจะต้อง 100% ออกผลแน่นอนเลยไปกันเลย let's go จังหวะนี้แล้วแต่ดวงแล้วแต่ชะตาอยากได้ผลตอนนี้ผมอยากได้ผลมังกรเก็บไว้ใจไปแลกของหรือไม่ก็ผลประตู มาไอ้เหี้ยโอกาสมึง35เองไปกันเลย let's go มาเดี๋ยวกดขอดังนโมทนากดเลย มาคลิปเลยไม่ต้องลุย